เมืองพระพุทธรูปงาช้าง พระปางไสยาสน์ หาดมโนภิรมย์เพลินตา โสภาแก่งกระเบา เมื่อปีพศ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง ราษฎรกลุ่มหนึ่ง นำโดยท้าวศรีหานาม ท้าวหมาคำ ได้อพยพมาจากเมืองมหาชัย ดินแดนลาว ข้ามแม่น้ำโขงมาถึงหว้านใหญ่ ซึ่งเคยเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของกลุ่มชนเผ่าข่า และได้อพยพออกไป เล็งเห็นว่ามีทำเลที่เหมาะสม จึงสร้างบ้านเรือนรอบๆสวนว่านของชาวเผ่าข่าเดิม และเรียกชื่อว่า หว้านใหญ่ ตามลักษณะของสวนว่านที่มีขนาดใหญ่ และได้เปลี่ยนชื่อตามภาษาพูดเป็นภาษาเขียนว่า หว้านใหญ่ หว้านใหญ่มีฐานะเป็นหมู่บ้านและเป็นตำบลขึ้นการปกครองกับเมืองมุกดาหาร และต่อมาเมื่อเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองหัวเมือง จึงได้ไปขึ้นกับอำเภอมุกดาหาร จังหวัดนครพนม หว้านใหญ่เป็นกิ่งอำเภอหว้านใหญ่เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่ตั้งที่ว่าการกิ่งอำเภอหว้านใหญ่ ตั้งที่อาคารทรงยุโรป วัดพระศรีมหาโพธิ์ ตำบลหว้านใหญ่ ต่อมาเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับยกฐานะเป็นอำเภอหว้านใหญ่ อำเภอหว้านใหญ่เป็นอำเภอที่เล็กที่สุดของจังหวัดมุกดาหาร มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสอง ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดมุกดาหาร ห่างจากจังหวัดมุกดาหาร สามสิบสอง กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร หกร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตร อำเภอหว้านใหญ่แบ่งพื้นที่การปกครองเป็น ห้า ตำบล สี่สิบสาม หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลหว้านใหญ่ สิบเอ็ด หมู่บ้าน ตำบลโป่งขาม สิบเอ็ด หมู่บ้าน ตำบลบางสายน้อย สิบเอ็ด หมู่บ้าน ตำบลชะโนด ห้า หมู่บ้าน ตำบลดงหมู ห้า หมู่บ้าน พื้นที่ส่วนใหญ่ของอำเภอหว้านใหญ่เป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง ลาดเอียงจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ทางตอนเหนือ อาชีพหลักได้แก่ ทำนาปรัง ทำการเกษตร ปลูกพืชระยะสั้น ข้าวโพด แตง ฟักทอง อาชีพเสริมได้แก่ เลี้ยงโคกระบือ เลี้ยงสุกร เลี้ยงสัตว์น้ำจืดการเกษตร ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ รองลงมาคือศาสนาคริสต์ มีวัดสำนักสงฆ์มูลนิธิ สี่สิบหก แห่ง ประชาชนที่นับถือศาสนาคริสต์ ส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตตำบลโป่งขาม คือ วัดศาสนาคริสต์ นิกายโรมันคาทอลิกสองคอน เป็นชื่อหมู่บ้านริมฝั่งโขง อยู่ในท้องที่ตำบลโป่งขาม อำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร ห่างจากที่ตั้งจังหวัดประมาณ สามสิบ กิโลเมตร สองคอน เป็นที่ตั้งของวัดศาสนาคริสต์ นิกายโรมันคาทอลิก เดิมชื่อว่าวัดพระแม่ไถ่ทาส ปัจจุบันเป็นวัดสองคอน ที่เป็นแหล่งศาสนาคริสต์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และในเอเชียอาคเนย์ อำเภอหว้านใหญ่ เป็นอำเภอหนึ่งในเจ็ดอำเภอของจังหวัดมุกดาหาร และเป็นอำเภอที่ตั้งของแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดมากที่สุด ทั้งวัดมโนภิรมย์ วัดพระศรีมหาโพธิ์ สักการะสถานพระมารดาแห่งมรณสักขี หรือวัดสองคอน พิพิธภัณฑ์ท่านหนูฮักภูมิสวรรค์ วัดป่าวิเวก หาดมโนภิรมย์ และแก่งกระเบา อำเภอหว้านใหญ่ มีประชากร หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ด คน แยกเป็นเพศชาย เจ็ดพันสามร้อยสามสิบหก คน เพศหญิง เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ตามโครงสร้างอายุประชากร พบว่ามีเด็กอายุ ศูนย์ถึงสิบสี่ ปี ร้อยละ สิบเจ็ดจุดสี่แปด วัยแรงงาน อายุ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี ร้อยละ หกสิบจุดศูนย์สาม และวัยสูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ร้อยละ ยี่สิบสองจุดสี่เจ็ด อำเภอหว้านใหญ่ ประกอบไปด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สี่ แห่งได้แก่ เทศบาลตำบลหว้านใหญ่ ครอบคลุมพื้นที่ตำบลหว้านใหญ่ เทศบาลตำบลชะโนด ครอบคลุมพื้นที่ตำบลชะโนด องค์การบริหารส่วนตำบลโป่งขามดงหมู ครอบคลุมพื้นที่ตำบลโป่งขามและดงหมู องค์การบริหารส่วนตำบลบางไทรน้อย ครอบคลุมพื้นที่ตำบลบางไทรน้อย ด้านสาธารณสุข อำเภอหว้านใหญ่ มีสถานบริการด้านการสาธารณสุข จำนวนทั้งสิ้น แปด แห่ง โรงพยาบาลรัฐ หนึ่ง แห่ง จำนวน สามสิบ เตียง โรงพยาบาลหว้านใหญ่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน หก แห่ง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ จำนวน หนึ่ง แห่ง ภายใต้การบริหารงานของ นายณรงค์จันทร์แก้ว นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร ว่าที่ร้อยตรีเอกวัฒนาคงคาน้อย นายอำเภอหว้านใหญ่ นายวุฒินันท์วรรณวงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหว้านใหญ่ นางสาวณทัศน์คูสกุลวัฒน์ สาธารณสุขอำเภอหว้านใหญ่ หว้านใหญ่ฮักแพง เบิ่งแยงสุขภาพ